5 วิธีการลงทุนอสังหาที่เหมาะกับคนรุ่นใหม่มีอะไรบ้าง ลงทุนอย่างไรไม่ให้เจ็บตัว และข้อควรระวังของการลงทุนแต่ละแบบเป็นยังไง วันนี้จะพาไปหาคำตอบพร้อมๆกันค่ะ ถ้าพูดคำว่าอสังหาขึ้นมาเนี่ยก็เชื่อว่าหลายคนคงมองว่าเป็นสิ่งที่ดูไกลตัวมากๆใช่ไหมคะ ยิ่งถ้าพูดถึงคำว่าลงทุนในอสังหาเนี่ยก็ยิ่งเป็นสิ่งที่ดูไกลตัวมากขึ้นกว่าเดิมอีก แต่แน่นอนว่าสมัยนี้นะคะ คนรุ่นใหม่เนี่ยก็หันมาศึกษาด้านการลงทุนอสังหาเพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะมาบอกถึง 5 วิธีการลงทุนอสังหาสำหรับคนรุ่นใหม่ไปพร้อมๆกันค่ะ
แต่ซึ่งในวันนี้พี่ก็ไม่ทราบพี่นั่งทำไมตรงนี้
<laughs>
<laughs> ก็เดี๋ยวเบนเนี่ยจะมาช่วยให้ความรู้ต่อยอดจากประเด็นน้องกิ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
วันนี้กิ่งจะเป็นตัวแทนของแบบคนรุ่นใหม่
ค่ะ
ส่วนเบนเนี่ยเป็นคนก็รุ่นไม่ได้ใหม่มากมาช่วยเสริมประเด็นกันเผื่อใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมอะไร
ค่ะ อย่างที่หลายคนทราบกันดีนะคะว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่มีมูลค่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ โดยจะขึ้นอยู่ที่ปัจจัยของทำเล รวมถึงความเจริญด้านต่างๆ ที่อยู่ในละแวกนั้นนะคะ ซึ่งการลงทุนบางวิธีนะคะ ก็เหมาะกับการที่สร้าง passive income ได้รับที่ดีมากเลยทีเดียวนะคะ โดยเฉพาะคอนโดสำหรับคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในทำเลที่อยู่ในเมือง แล้วก็มีราคาที่ดีราคาจับต้องได้นะคะ
ขอคั่นนิดนึงค่ะคุณครู
ค่ะ
คำว่าทำเลในเมืองเมื่อกี้เราพูดถึงคอนโดที่มันเหมาะกับคนรุ่นใหม่ใช่ไหมคำว่าทำเลในเมืองหลายคนไปกรอบมันว่าต้องหุ้ย
ค่ะ อืม
หลังสวนสุขุมวิทซึ่งตารางเมตรละ300,000 กว่าบาทคำว่าทำเลในเมืองคืออาจจะเป็นในเมืองแต่ไม่ใช่ใจกลางกรุงเทพอย่างเช่นในเมืองสำโรงก็คือในเมืองคืออยู่ในเมืองไม่ใช่ออกไปแบบไกลหน่อยอะไรอย่างเงี้ยลาดกระบังก็มีนิคมที่เป็นเมืองของเขาอยู่คำว่าในเมืองความหมายจะประมาณนี้นะถ้าเกิดเป็นการลงทุนสำหรับคนรุ่นใหม่
ค่ะ ในเมืองเหมือนกันค่ะ อืม ค่ะ
ตกใจเมื่อกี้ยกมือแรงไปหน่อย
ตกใจ
<laughs> โอเคเดี๋ยวไปดูกัน5ข้อที่ว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ การลงทุนวิธีแรกค่ะ คือการลงทุนแบบเก็งกำไรหรือการขายใบจอง วิธีนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำเงินได้ดี แล้วก็ขายได้ในเวลารวดเร็วด้วยค่ะ
ใช่ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าหุ้ยมันตื่นเต้นยังไงเอ่ยการขายใบจองให้ไปดูคลิปยายนิ
ค่ะ ค่ะ
นิว top 10 ในการซื้อคอนโด high-rise ของนางอะไรก็เป็นการซื้อขายใบจองเหมือนกันซึ่งข้อดีของ
ค่ะ
loop ในการลงทุน loop เนี้ยก็คือว่าคอนโดเนี่ยยังไม่ได้สร้างใช่ไหมก็จะได้ดีลที่ค่อนข้างราคาถูกจองมาดีก็
ค่ะ
5,000 6,000 อะไรแบบเนี้ยแล้วก็ได้ผลตอบแทนค่อนข้างเร็วด้วยอันนี้คือย้ำว่าถ้าเกิดตำแหน่งห้องเราเป็นตำแหน่งที่อุ๊ยดีมากคนก็จะมาซื้อต่อใบจองของเราไปภายในเวลาแบบเดือนนึงก็มีแล้วอะไรแบบนี้ส่วนข้อควรระวังมีอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ข้อควรระวังเราก็ต้องศึกษาทำเลให้ดีอะค่ะ ก็ควรอยู่เป็นทำเลที่ใกล้รถไฟฟ้าหรือว่าใกล้แหล่งงาน
ถูกต้องเพราะว่าอันนี้บอกก่อนว่าไม่ใช่คอนโดถูกทุกโครงการจะสามารถซื้อขายใบจองได้อย่างดีต้องดูยิวด้วยแล้วก็คำว่าคอนโดที่อยู่ในเมืองอ่ะก็ไม่ได้หมายความว่าต้องใกล้รถไฟฟ้าอันนั้นมันก็จะจองแพงหลายหมื่นมีบอลลูนอีก
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ อืม ซึ่งวิธีนี้นะคะ ก็เหมาะกับคนที่มีเงินก้อนอยู่สักประมาณนึงเพื่อที่จะไปซื้อใบจองในตอนแรกค่ะ
แล้วก็อาจจะต้องเผื่อไว้สำหรับการ จ่ายเงินดาวน์ด้วยเพราะว่า
เออตอนฉุกเฉินเนาะอืม
ใช่เพราะว่ามีหลายกระแสบอกว่าตอนนี้เนี่ยซัพพลายเออร์คอนโดมันค่อนข้างมีจำนวนมาก
อาใช่ค่ะ
การซื้อขายใบจองของเราเนี่ยอาจจะขายต่อได้ช้าขึ้นเนื่องจากว่าคอนโดมันเยอะเนาะ
อืม ค่ะ
คนก็ไปซื้อตรงกับโครงการก็มีเหมือนกันถ้าเกิดว่าตำแหน่งห้องของเราไม่ได้ดีมากหรือว่าเราซื้อรอบไม่ลึกพออะไรอย่างเงี้ยอาจจะให้เผื่อด้วยแต่ว่าไอ้ขายได้ไหมเนี่ยมันขายได้แน่แหละเพราะว่ามันต้องมีสักวันที่ทางโครงการขายหมด
ใช
และห้องเราก็จะต้องมีคนที่อยากได้มาซื้อต่ออยู่ดีแต่ก็ให้เผื่อไว้ด้วยก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเผื่อไว้แค่พอดีเงินดาวน์
่ ค่ะ ค่ะ
เผื่อไว้อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้คิดในแง่ดีแต่อยากให้เผื่อไว้เดี๋ยวฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยจะโดนยึดห้องคืนนะเท่ากับว่าการเสียเวลาของเรามันไม่ได้ประโยชน์
อืม ใช่ วิธีต่อมาค่ะก็คือการลงทุนเพื่อปล่อยเช่ารายเดือนซึ่งวิธีนี้เนี่ยเป็นวิธีที่ค่อนข้างนิยมมากเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือการที่เราเอาเงินเนี่ยไปซื้ออสังหาแล้วมาปล่อยเช่าค่ะซึ่งข้อดีของวิธีนี้นะคะก็คือเราแทบจะไม่ต้องใช้เงินของตัวเองในการลงทุนเลยค่ะ
ถูกต้อง
ก็คืออาจจะใช้เรียกว่าใช้เครดิตตัวเองเนี่ยไปกู้เงินธนาคารมาซึ่งอาจจะต้องมีเรื่องของ statement เนี่ยจะปั้นยังไงให้สวยก็สามารถไปดูที่คลิปนี้ได้ก่อนเลยนะคะและเมื่อปล่อยเช่านะคะก็เหมือนเป็นการใช้เงินของผู้เช่าเนี่ยมาผ่อนธนาคารแทนเราซึ่งกรรมสิทธิ์นั้นเนี่ยก็ยังเป็นของเราอยู่ค่ะ
ถูกต้องอันนี้ดีมากเป็นวิธีที่แนะนำให้
อืม ค่ะ
คนที่อยากลงทุนปล่อยเช่าคอนโดทุกคนทำตามไม่ใช่ว่าต้องใช้เงินเก็บตัวเองว่าฉันจะมีเงินเก็บอะไรเป็นล้านๆไปซื้อ
ค่ะ อืม
ใช้เครดิตใช้เงินธนาคารในการลงทุนและใช้เงินผู้เช่าในการผ่อนสบายจะตาย
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
<laughs> มีข้อควรระวังด้วยเป็นอย่างไรบ้างตรงนี้
ข้อควรระวังเลยก็คือเราอาจจะต้องแบบว่ามีเงินสักก้อนเหมือนกันนะต่อให้เรากู้เงินธนาคารมาแล้วก็จริงแต่ว่ามันยังต้องมีเงินสำรองใช้จ่ายอย่างอื่นอย่างเช่นค่าซ่อมแซมบางอย่างหรือว่าค่าส่วนกลางเราเองก็ยังต้องเป็นคนจ่ายอยู่ค่ะ
อืม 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 ถูกต้องเพราะว่าคือคอนโดเนี่ยมันมีองค์ประกอบในการจ่ายหลายอย่างเนาะมันจะบางทีเนี่ยถ้า
อืม ค่ะ อืม
เครดิตเราดีอาจจะกู้เกินเพื่อโปะตรงนี้ได้แต่ถ้ากู้ได้พอดีค่าห้องอยากจะแนะนำให้เหลือเผื่อไว้สัก
ค่ะ
5% 10% ของราคาห้องเพื่อมาจ่ายค่าอะไรต่างๆเหล่านี้และเผื่อว่าเราหาผู้เช่าไม่ได้หรือผู้เช่ามีการออกกระทันหันเปลี่ยนสัญญากระทันหันก็อาจจะต้องมีการแบบเผื่อเงินสำรองไว้สัก
ค่ะ อืม ใช่
10% ด้วย
ถูกต้องค่ะวิธีการลงทุนแบบนี้เหมาะกับใครจริงๆ First Jobber หรือว่าคนที่เป็นพนักงานประจำเนี่ยก็สามารถลงทุนวิธีนี้ได้เหมือนกันค่ะ
แล้วถ้าเกิดถามว่าถ้าอันนี้เป็นห้องแรกใช่ไหม
ค่ะ
วิธีการนี้สามารถต่อห้อง2ได้ด้วยนะเพราะว่าปกติแล้วคอนโดเราจะรีไฟแนนซ์ในปีที่ 3ถูกไหมพอรีไฟแนนซ์ปุ๊บมันจะมีส่วนต่างซึ่งส่วนต่างเนี้ยเราเอาไปดาวน์ห้องที่2 ได้
อืม ค่ะ อืม อา
แล้วก็มีการหาผู้เช่าห้องที่2ได้เหมือนกันก็ทำให้เราแบบ
ค่ะ
ลงทุนต่อยอดไปได้โดยวิธีนี้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินเก็บของเราเป็นก้อนใหญ่ด้วย
ค่ะวิธีต่อมาค่ะคือวิธีการซื้อมาขายไปจริงๆวิธีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะที่รู้สึกว่าก็คุ้มค่าต่อการลงทุนเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงอยากจะซื้อมาเพื่ออยู่เองก่อนและทีนี้เรามองจังหวะเวลาว่าโอเคถึงเวลาที่ปล่อยแล้วเนี่ยก็พร้อมขายได้ทุกเมื่อเหมือนกันค่ะ
พร้อมได้กำไรตอนขายถูกไหมเลย
พร้อมได้จะกำไรข้อดีเลยก็คือเราจะได้เงินค่าส่วนต่างเป็นก้อนชัดเจนนะคะเห็นเป็นแบบชัดเจนเลยส่วน
อืม
อย่างอื่นก็อย่างที่บอกไปค่ะ แล้วก็อยู่ก่อนได้ อยู่คุ้มแล้วรู้สึกว่าโอเคถึงจังหวะที่อยากจะปล่อยขายแล้วเนี่ย ก็ขายได้เลย
ใช่ได้จับเงินเป็นก้อนของแท้ไม่ได้มาเป็นรายเดือนแต่ว่ามาเป็นแบบปึ้ง
ใช่ค่ะ <chuckles> ปึ้ง
สร้างเนื้อสร้างตัวทีนี้ข้อควรระวัง
ค่ะ ค่ะ ข้อควรระวังของวิธีนี้นะคะ ก็คือเราอาจจะต้องศึกษาแนวโน้มตั้งแต่ตอนซื้อเนาะว่าอนาคตเนี่ย
ถูกต้อง
ทำเลตรงนี้มันจะดีขึ้นไหมเจริญขึ้นไหม
ถูกต้อง
รวมถึงมันไม่ได้ศึกษาแค่ทำเลอะค่ะ มันต้องดูเรื่องของแบรนด์แล้วก็ราคาด้วย
ถูกต้องนี้พี่เสริมให้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าคืออัตราการเติบโตของราคาที่ดินที่น้องกิ่งพูดเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันสามารถที่จะดูย้อนหลังได้ว่าเอ๊ะทำเลตรงนี้เมื่อปีก่อน2ปีก่อน3ปีก่อนมันเป็นอย่างไรมันจะเติบโตไปอย่างไรปกติแล้วมันจะขึ้นเป็นขั้นอยู่แล้วเนาะหรือว่าเราเห็นแล้วอุ๊ยมีข่าวที่ดินตรงนี้ถูกเคลียร์ผืนใหญ่มากห้างจะขึ้นแน่รถไฟฟ้าจะมาแน่แต่คอนโดเนี่ยมาก่อนแล้วจะเสร็จ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ซื้อไว้เลยพอห้างเปิดรถไฟฟ้าเปิดราคาเขาขยับขึ้นแบบหลาย
อืม
10% เหมือนกันนะคอนโดก่อนรถไฟฟ้าเปิดแค่เดือนเดียวพอเปิดปุ๊บขึ้น 5% เลยก็เคยมีมาแล้ว
อืม ค่ะ
และก็อีกอย่างนึงที่ควรระวังคือ การ flipping แบบนี้เนี่ย
อืม
ระวังเรื่องภาษีธุรกิจเฉพาะ
อา
หากเรามีการขายอสังหาริมทรัพย์และเปลี่ยนมือก่อน5ปีเราจะเสียภาษีตรงนี้นะอัตราก็ไปหาดูเอาว่าเท่าไหร่ซึ่งข้อมูลเหล่านี้แน่นอนว่าเราสามารถหาได้จากคอนโดนิวหาลองเลื่อนดูลอง search สิ่งที่อยากรู้ตามด้วยคำว่า
ค่ะ อืม อยู่ที่ไหนคะ อ๋อ <chuckles> ค่ะ
CondoNewb ดูเชื่อว่าคลิปเราอ่ะมีคลิปที่ครอบคลุมเรื่องพวกนี้เกือบทั้งหมดแล้วด้วย
ค่ะแน่นอนว่าการซื้ออสังหาเราก็ต้องมีเงินทุนสักก้อนค่ะพี่เวทรวมถึงสิ่งนี้มันอาจจะต้องเหมาะกับคนที่คอยเช็คอัตราต่างๆอยู่ตลอดเวลา
เป็นยังไง อือฮึ วิธี flip เนี่ย
ค่ะ
จะต้องเป็นคนที่มีเงินถุงเงินถังเล็กๆสักเล็กน้อย
เล็กน้อย
อาจจะถูกหวยมาหรือว่าซื้อรถแล้วขายรถไปอะไรเงี้ยเพื่อเป็นการแบบเงินนอนไว้ในบัญชีบางทีมันอาจจะเกิดเหตุฉุกเฉินได้อาจต้องมีเงินในกองในบัญชีนิดนึงแล้วก็ศึกษาอัตราการเติบโตของที่ดินเป็นประจำ
<chuckles> ค่ะ ค่ะ เมื่อสักครู่เราก็พูดถึงการ flip แบบมือหนึ่งกันมาแล้วนะคะ ต่อมาเราจะมาพูดถึงการ flip แบบมือสองกันบ้างดีกว่า นั่นก็คือการลงทุนแบบ renovate ค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวเหมือนกันที่เราซื้อคอนโดมือสองมาแล้วมาตกแต่งห้องใหม่ สิ่งนี้ก็อาจจะเพิ่มมูลค่าได้สูงมากขึ้นค่ะ
ใช่มีคนแบบเคยเอามาแต่งแล้วขายเนี่ยได้แบบกำไรดีกว่า
ค่ะ
cap gain อีกเพราะว่าคุณแต่งสวยไงแล้วโครงสร้างของมือสองบางที่ก็ยังดีอยู่แล้วห้องมันก็กว้างใช่ไหมก็จะเป็นข้อได้เปรียบเหมือนกันเพราะบางคนเนี่ยเขาชอบอยู่คอนโดที่ห้องกว้างหน่อยไม่ได้สนมือหนึ่งมือสองหรอกแต่พอแต่งสวยปุ๊บห้องกว้างเขาก็ซื้อเลยก็ได้กำไรค่อนข้างดีด้วย
อืม แต่งสวย ค่ะ ค่ะ อืม ซึ่งนอกเหนือจากเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของทำเลที่ดีด้วยค่ะ ซึ่งกิ่งมองว่าทำเลที่อยู่ใกล้รถไฟฟ้าเนี่ยยังไงก็ยังเป็นสิ่งที่น่าสนใจเลยทีเดียว
จริงก็พี่คิดว่าราคาคอนโดมือหนึ่งกับมือสองอยู่กับรถไฟฟ้าเท่ากันเนี่ยราคาต่างกันมากทีเดียวแล้วก็ renovate ปุ๊บก็โอ้ก็รถไฟฟ้าเหมือนกันเลยคนก็ยอมที่จะจ่ายเงินที่แบบว่าในเปอร์เซ็นต์ที่มากเพิ่มขึ้นด้วยข้อควรระวังยังไงสิ
อืม ค่ะ อืม ใช่ ก็คืออาจจะต้องใช้คนที่มีความรู้ความสามารถในการแต่งห้อง รวมถึงคนที่ต้องมีการควบคุมงบประมาณได้ดีด้วยนะ
ถูกต้อง
เพราะว่าสิ่งนี้มันอาจจะต้องมีเรื่องค่าช่างค่าซ่อมแซมโครงสร้างต่างๆ ถ้าเราควบคุมรายจ่ายไม่ดีบางทีอาจจะขาดทุนก็ได้นะ
ถูกอันนี้พลิกผันได้จากการหาผู้รับเหมาเลยผู้รับเหมาคือเราต้องมีประสบการณ์ด้านนี้โดยตรงหรือไม่ก็ต้องศึกษามาอย่างดีหรือไม่ก็ต้องรู้จักกับผู้รับเหมาเลยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นเขาเรียกว่าจุดที่จะชี้เลยว่าเราจะได้กำไรมากหรือน้อยจากการควบคุมค่าใช้จ่ายในการรีโนเวทแล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ควรระวังก็คือ
ค่ะ อืมถูก ค่ะ อืม ค่ะ
ให้เช็คที่ The Ghost Radio ด้วยนะ <laughs> ว่าห้องที่เราจะไปซื้อเนี่ยมันเอ้ยเคยมีหรือเปล่ากุ๊กกูไหมเออหรือว่า
ค่ะ กุ๊กกูหรือเปล่า เออใช่ และวิธีสุดท้ายค่ะการลงทุนที่กิ่งมองว่าน่าสนใจมากๆและกิ่งเองก็สนใจมากๆเหมือนกันนั่นก็คือการลงทุนในกองทุนนั่นเองค่ะ
อ่า
ปัจจุบันนี้เขาก็หันมาสนใจในด้านนี้กันมากขึ้นเนาะเพราะว่าใช้เงินแค่หลักหมื่นก็ลงทุนได้แล้วอย่างเช่นในกอง
ถูกต้องถูกต้อง ถูก
REIT อะค่ะพี่เบนที่พี่เบนเคยอธิบายไปในช่องของเราแล้วเนาะว่าเป็นยังไง
อืม อืม
วิธีนี้ก็เป็นอีกวิธีที่น่าสนใจค่ะ
ใช่ครับพี่รู้สึกว่าเราสามารถลงทุนอสังหาริมทรัพย์ที่มูลค่าหลายล้านได้ด้วยเงินหลักหมื่น
ค่ะ อืม
แล้วก็กอง REIT เนี่ยมันดีตรงที่ว่ามีคนมาคอยบริหารทรัพย์ให้เรา
ใช่
มีคนมาบริหาร กองทุนให้เรากำไรเท่าไหร่ปันผลเท่าไหร่ควรจะเอาเงินไปลงในอสังหาริมทรัพย์ประเภทไหนในกอง
ค่ะ
REIT พี่รู้สึกว่าอันนี้เหมาะกับคนที่เป็น first jobber มากๆเพราะว่า
ใช่
บางทีเราอาจจะยังมีความรู้ไม่มากพอ
ค่ะ
หรือว่าอาจจะลองชิมลางก่อนว่าอสังหาประเภทไหนที่กำไรดีก็อาจจะเริ่มต้นจากกอง
อืม ค่ะ
REIT ก็ได้แล้วมันก็ซื้อง่ายด้วยใช่ปะ
ซื้อง่ายแล้วก็ความเสี่ยงต่ำไงคะก็เลยน่าสนใจถูกต้อง
ข้อดีอืม ใช่ความเสี่ยงต่ำ แล้วก็เราสามารถแบบเฮ้ยเกิดฉุกเฉินเนี่ยกอง
ค่ะ
REIT เราสามารถดึงเงินออกมาใช้ได้ตลอดเวลาด้วยถ้าเกิดว่าเป็นอสังหาชิ้นใหญ่เนี่ยบางทีมันเกิดความยุ่งยากมากกว่า
อืม อืม ค่ะแต่ว่าในข้อควรระวังเนี่ยหนูก็ได้ยินมาว่ากอง REIT เนี่ยมันก็เพิ่งเปิดในประเทศไทยถูกไหมคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นได้อย่างเช่นการถูกยกเลิกอะไรอย่างงี้ไปใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้อง มีเกิดขึ้นเหมือนกันบางทีเขามีการยกเลิกแบบทั้งกองเลยก็จะเป็นการคืนปันผลกลับมาอาจจะไม่ได้กำไรอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเสียเวลาไงก็อาจจะต้องค่อยๆดูไปว่าทิศทางของกอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
REIT ในไทยจะเป็นยังไง
พูดมาถึงตรงนี้กิ่งก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยก็คงมองเห็นความคุ้มค่าการลงทุนอสังหาเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะโดยเฉพาะการที่การลงทุนอสังหาเนี่ยยังไงมันก็จะเป็นทรัพย์สินที่เพิ่มมูลค่าแน่ๆในอนาคตค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมันก็เป็นที่อยู่อาศัยของเราเองได้ด้วยเพราะฉะนั้นก็มีแต่คุ้มกับคุ้มละค่ะอีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องใช้เงินก้อนขึ้นมาแล้วก็จะสามารถนำอสังหาที่อยู่ในการครอบครองของเราเนี่ยไปแปลสภาพเป็นเงินก้อนได้ด้วย และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 วิธีการลงทุนอสังหาสำหรับคนรุ่นใหม่ค่ะ แน่นอนว่าการลงทุนอสังหานอกจากจะมีเงินทุนแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องมีมากกว่านั้นนั่นก็คือความรู้ในการลงทุนค่ะ และถ้าทุกคนนะคะอยากรู้ว่าการลงทุนต่างๆ หรือว่าการซื้อขายอสังหาเป็นยังไง ก็อย่าลืมติดตามช่อง CondoNewb นะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข้อมูลดีๆค่ะ และในวันนี้กิ่งกับพี่เบนต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วมาเจอกันใน episode หน้านะคะ สวัสดีค่ะ